เป็นบขสพิษณุโลกครับบขสเก่า ถ้าบขสใหม่จะอยู่ตรง เอ่อแยกอินโดจีนครับ ห่างไปประมาณสัก เอ่อ ห้าถึงหกเจ็ดโลครับ ห่างจากในเมืองประมาณสิบโลครับ แต่ถ้าจากบขสเก่าจะห่างจากในเมืองประมาณสัก เอ่อ สามสี่โลครับผม เดี๋ยวแถวนี้จะมี เอ่อสอง เป็นสองแถวจอดครับผม ก็จะมีด้านหน้า แต่ผมไม่แน่ใจอยู่ด้านหน้าหรือตรงนี้ ปัจจุบันนี้ครับ ไปเที่ยวเหอะเดี๋ยวแก่ตายก่อนครับผม ตอนประมาณตีสามครึ่งตีสามสิบห้านาทีครับ บขสเก่าพิษณุโลกครับ ไปเที่ยวเหอะเดี๋ยวแก่ตายก่อนครับ